สมาคมสุขภาพจิตแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีการจัดโครงการที่ชื่อว่าธนาคารสมาธิเพื่อเป็นการพัฒนาสุขภาพจิตของเด็กและเยาวชนที่จังหวัดเชียงราย ที่หอประชุมโรงเรียนเมงรายมหาราชวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายดร.ลัคนาสถานไตรภพนายกสมาคมสุขภาพจิตแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะผู้บริหารจัดโครงการธนาคารสมาธิเพื่อพัฒนาสุขภาพจิตของเด็กและเยาวชนรุ่นที่ห้าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพื่อส่งเสริมให้เด็กนั้นมีความสนใจฝึกสมาธิภาวนาโดยมีนางวนิดาพรทิวงศ์ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีเปิดและมีสามเณรและนักเรียนจาก แปด โรงเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมโครงการ
ภายในงานค่ะมีกิจกรรมต่างๆอาทิการให้ความรู้เกี่ยวกับการฝึกสมาธิในพระพุทธศาสนาการทำบุญใส่บาตรปลูกต้นไม้อาบป่าจำหน่ายเสื้อผ้ามือสองและร้องเพลงธนาคารสมาธิระยะเวลาในการเก็บสะสมสมาธิไว้ในธนาคารเป็นเวลาสองเดือนคือเดือนวิสาขบูชาถึงเดือนอาสาฬหบูชาโดยให้ผู้ที่ร่วมกิจกรรมปฏิบัติสมาธิด้วยตนเองอย่างน้อยวันละห้านาทีแล้วบันทึกลงในสมุดฝากธนาคารที่จัดให้
รองศาสตราจารย์ดรสุวินรักษัตริย์เลขาธิการสมาคมสุขภาพจิตแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวว่าสุขภาพจิตของเด็กและเยาวชนนั้นมีความสำคัญมากถ้าหากไม่ได้รับการดูแลใส่ใจให้มีสุขภาพจิตที่แข็งแรงก็จะทำให้เกิดผลกระทบทางกายภาพทั้งทางการศึกษาและการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้การใช้สมาธิเป็นเครื่องมือในการพัฒนาสุขภาพจิตของเด็กและเยาวชนได้เป็นอย่างดีครับถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับทำให้เด็ก
เช่นกันค่ะโดยฝนถล่มเชียงใหม่นานเกือบสองชั่วโมงทำให้ระบายน้ำไม่ทันท่วมถนนและร้านค้าในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นวงกว้าง เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักในตัวเมืองเชียงใหม่และบนดอยสุเทพนานเกือบสองชั่วโมงนะคะทำให้มีน้ำป่าไหลหลากลงมาตามลำห้วยและลำคูไหวทำให้ล้นตลิ่งเข้าท่วมย่านชุมชนศรีปิงเมืองชุมชนกาดก้อมและชุมชนฟ้าใหม่และย่านถนนสุริยวงศ์ทางไปวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ค่ะและถนนนันทารามซอยห้ากอทำให้มีน้ำท่วมขังถนนหลายสายและร้านค้าย่านกาดก้อมระดับน้ำสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรรถเล็กสัญจรลำบากชาวบ้านต้องยกทรัพย์สินไว้บนที่สูงร้านค้าบางแห่งปิดให้บริการค่ะแต่บางแห่งก็ยังเปิดให้บริการตามปกติแต่ก็มีน้ำท่วมเข้าไปในร้านค้าค่ะ
ขณะเดียวกันเจ้าของร้านค้าและบ้านเรือนประชาชนที่ติดอยู่กับถนนก็ขอความร่วมมือผู้ใช้รถใช้ถนนครับขอให้ขับรถชะลอความเร็วหรือว่าขับช้าๆหากว่าขับเร็วเนี่ยจะมีคลื่นน้ำกระแทกเข้ามาในร้านค้าหรือว่าบ้านเรือน ทำให้ทรัพย์สินเสียหายพร้อมทั้งฝากเตือนประชาชนหากมีแผลที่บริเวณเท้าไม่ควรเดินลุยน้ำซึ่งน้ำจากท่อระบายน้ำฝนแรกๆมีสีดำและอาจจะมีของฉี่หนูนะครับปะปนเข้ามาอย่างไรก็ตามทางเทศบาลนครเชียงใหม่ได้นำเครื่องแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับโดยที่ทางด้านของทหารพรานสามสองศูนย์เจ็ดได้ปะทะกับกลุ่มขบวนการลักลอบขนยาเสพติดบริเวณชายแดนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้ยึดยาบ้าได้ ห้าแสน เม็ด กองร้อยทหารพรานที่สามสองศูนย์เจ็ดกองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามจัดกำลังจำนวนหนึ่งชุดปฏิบัติการทำการลาดตระเวนที่บริเวณช่องทางธรรมชาติบ้านดอยแหลมหมู่ที่สิบสามตำบลแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่หลังจากสืบทราบว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่แนวชายแดนผ่านพื้นที่ดังกล่าวระหว่างปฏิบัติหน้าที่ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ ห้าถึงแปด คนสะพายกระเป๋าเป้ดัดแปลงไว้ด้านหลังเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวครับได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดยิงใส่เจ้าหน้าที่จึงเกิดการปะทะกันประมาณห้านาที
ผลการปะทะค่ะฝ่ายเจ้าหน้าที่ปลอดภัยชุดปฏิบัติการได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุพบกลุ่มขบวนการเสียชีวิตจำนวนสองรายตรวจยึดกระสอบดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังจำนวนห้าเป้ภายในบรรจุยาบ้ารวมประมาณ ห้าแสน เม็ดและโทรศัพท์มือถือจำนวนหนึ่งเครื่องหน่วยจึงได้จัดกำลังพลเพิ่มเติมจำนวนสองชุดปฏิบัติการวางกำลังควบคุมพื้นที่เกิดเหตุ
ด้านพันเอกไมตรีศรีสันเทียเสนาธิการกองกองกำลังผาเมืองนะครับพร้อมปลัดอำเภอแม่อายก็มีการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบการตรวจยึดยาเสพติดดังกล่าวและได้นำของกลางส่งให้กับสถานีตำรวจภูธรแม่อายเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
คณะสมาคมแม่บ้านมหาดไทยพร้อมด้วยประธานแม่บ้านมหาดไทยภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดเยี่ยมชมการดำเนินงานและการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนบ้านป่าตึงงามตำบลป่าสักจังหวัดลำพูน ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านป่าตึงงามหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนางสาวธนนนท์นิรามิตภริยารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมแม่บ้านมหาดไทยพร้อมด้วยนางจินนารัตน์สัมพันธรัตน์นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยและคณะเดินทางมาเยี่ยมชมการดำเนินงานและการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนบ้านป่าตึงงามโดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลป่าสักพี่น้องประชาชนในชุมชนตำบลป่าสักให้การต้อนรับ
ภายในงานมีการรับฟังบรรยายและรับชมการสาธิตเรื่องของการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนนอกจากนี้ยังได้ร่วมกิจกรรมทำขยะเปียกลดโลกร้อนที่สัมมาชีพชุมชนบ้านป่าตึงงามโดยมีนายวิทูล ณ นครประธานชุมชนปลอดขยะบ้านป่าตึงงามเป็นวิทยากรทั้งนี้ชุมชนบ้านป่าตึงงามตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเป็นตำบลตัวอย่างในการกำจัดขยะจนได้รับรางวัลชนะเลิศชุมชนปลอดขยะขนาดเล็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบซึ่งกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้จัดตั้งศูนย์การจัดการขยะ ศูนย์ส่งเสริมการมีส่วนร่วมให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักและสร้างวินัยการบริหารรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับก็มีการระบุว่าน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนั้นยังสามารถควบคุมได้พร้อมกับมีการกำชับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าจากสถานการณ์น้ำจากแม่น้ำสายไหลทะลักเข้าท่วมชุมชนริมแม่น้ำสายที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนั้น จากรายงานมีพื้นที่ถนนบางส่วนได้รับความเสียหายแต่ได้ระดมเจ้าหน้าที่นำบิ๊กแบ็กปิดกั้นทางน้ำและนำเครื่องจักรเข้าควบคุมสถานการณ์แล้วซึ่งได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในช่วงที่จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้และต้องเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งเรื่องของศูนย์พักพิงของประชาชนและหากสถานการณ์รุนแรงก็จะต้องประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติเพื่อช่วยเหลือประชาชนได้อย่างเต็มที่
ตาม ทางผมก็ติดตามสถานการณ์กับผู้ว่าอย่างใกล้ชิดแล้วก็ได้เรียนท่านไปว่าถ้ามัน มีความรุนแรงขึ้นแล้วเข้าเกณฑ์เมื่อไหร่ก็ให้เร่ง ให้อย่าลังเลที่จะไปประกาศในเรื่องของ พื้นที่ประสบภัยเพื่อที่ ผู้ว่าจะได้มี อำนาจในการระดมสรรพกำลังทั้งหลายเนี่ยเข้าไปอย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่าเราต้องอยู่
รองนายก
พื้นที่แล้วก็ ถ้ามี ความจำเป็นในการเร่งระดม พวกเครื่องจักรอุปกรณ์ทั้งหลายนะครับการช่วยเหลือเนี่ยก็ต้องต้องทันทีแล้วก็ผู้บังคับบัญชาก็ต้องอยู่ใน ที่เกิดเหตุ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังกล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้พื้นที่อำเภอแม่สายอยู่ระหว่างการก่อสร้างคันระบายน้ำซึ่งตามกำหนดการจะแล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนหรืออีกหนึ่งเดือนข้างหน้าค่ะจึงอาจทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานยังไม่เต็มที่ส่วนเรื่องสารปนเปื้อนในแม่น้ำสายและแม่น้ำกกนั้นจะต้องประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบค่ะ